สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้
เย
แล้ววัน้นี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเล่น Minecraft Better เอ็ม ซี กันต่อค่ะ
โอ้โห
ยูฮูยูฮู
โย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 
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ขวัญคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาทำห้อง Enchant กัน เราจะได้ Enchant ของนะคะ ทุกคนแบบว่าจะได้ถึกกว่านี้มากขึ้นนะคะเฮ้ยเสียงอะไรอะเธอได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นอกนอกบ้านอะเฮ้ยเออ
เสียงหมูเปล่า เอ้า
มีช้าง มีช้างมาเยี่ยมที่บ้าน
ไอ้นี่บังอาจ ไอ้ไอ้ตัวข้างบนมันชื่อว่าอะไรนะ
ก็น่าจะเป็นพวกเอ่อขายของอ่ะเขาเรียกไม่ถูกเหมือนกันน่ะเอ้ย
ตัวขายของเองบังอาจมาขี่พี่แจ็คได้ยังไง
เอ้ย
ฮะ
พี่แตงที่ไหนไม่ใช่ พี่แตงอยู่หลังบ้านเราไม่ใช่หรอ เอ้ยมีมีช้างอีกตัวอยู่หลังบ้านไม่ใช่หรอหืม
ไม่ใช่เหรอ
เอออยู่หลังบ้าน
อุ้ยไอ้ไอ้
<laughs> ไหนดูซิว่าเขามาขายอะไรบ้างเดียวดีเดียวเด็ดหรือเปล่า ขอดูหน่อย
โอ้
มีดอกอะไรอ่ะ แล้วก็มีเหมือนแคนตาลูปหรอเฮ้ยมีแคนตาลูป แล้วก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แล้วก็มีต้น dark oak นะ ซึ่งของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธออุ้มช้างหนีได้ป้ามันมาเดินติดหน้าบ้านเขาอ่ะเฮ้ย ในตัวช้างมันมีนี่ด้วยเธอ
อะไร มีอะไรอ่ะ
มีหนังสือแล้วก็มีเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ของฟรีป่ะ
ชิปคลิกขวาที่ตัวช้างดิ ชิปคลิกขวาที่ตัวช้างดิ น่าจะเป็นของที่อยู่ในกล่องอ่ะ
ของฟรี
ใช่ เป็นของฟรี <laughs> ของฟรีปุ๊บรูดเลยเหรอระวังช้างขี้ใส่หน้านะเนี่ย ก้นมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วเธอไปตีช้างทำไม
โอ้ย เฮ้ย
อ่ะ ดูดิ ดูดิ ไปตีลามาเฉย
ช้างติดอ่ะ
ใช่ช้าง เอ้ยอย่าตีเดี๋ยวมันตาย
อ่าไปจูงก่อนอันนี้นี่
เออ เอาเชือกจูงก็จบแล้ว
เออ
เออ เอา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 มันเดินไปได้ <laughs> มันจะเดินเข้าบ้าน
โอ้ ย มานี่มานี่
เธอมันจะบุกบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหม จะมาแบบขายของนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาทำรั้วให้เธอแป๊บนึง เดี๋ยวเขารั้วมาให้ <laughs> มันดื้อจังอะมันจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
เฮ้ยจะไปเลย
เฮ้ย ดึงไป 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 ดึงไปดึงไป
มานี่มานี่
นี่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 มานี่ มานี่ มานี่ พื้นที่ว่างๆตรงนี้อะดึงอีก ดึงอีกนิดนึง <laughs>
เฮ้ยไปดูเร็ว
มันดื้อ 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 แสดงว่าไกลไปว่ะเธออาจจะต้องได้แค่ตรงนี้อะ
นี่นะไม่ไม่เราอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสานี้ก็ได้ เสานั้น เสานั้นเสานั้นเสานั้นก็ได้
ค่อยค่อยเล่าค่อยเล่า
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมันก็วิ่งไปอีก ดูมันดื้อ
เออ
เขาว่าเดี๋ยวเชือกก็ขาดเขาว่านะ <laughs> ดูทรง <laughs> เธออย่าไปแกล้งช้างด
นี่แน่ นี่แน่
ิน้องจะน่ารัก อย่าไปตีมัน
นี่
น้องแค่จะมาขายของเฉยๆ
นี่ก็มาสิ
ถูกไหมล่ะ นั่นไงสมน้ำหน้าโดนลามาถุยน้ำลายใส่ <laughs> นายอยู่ตรงนี้แหละนะโอเคไหมเดี๋ยวเราจะเลี้ยงนายเองเราอยากขี่นายว่ะ
เรื่อยๆที่ผมอยู่ เสียง เสียงช้างคำราม
อยากขี่ช้างอ่ะ เธอดูดิของแบบของในตัวช้างก็เก็บได้เยอะเหมือนกันนะถ้าเราแบบขี่ช้างเดินน่าจะเฟี้ยวน่าดูอ่ะเฮ้ยอย่าไปตีมัน <laughs> เธอนี่ก็ชอบตีมันเหลือเกินอย่าตีมันตัวนี้จะต้องชื่อว่าน้องฮอนนี่โอเคไหม
<laughs> ชื่อ Elephant
<laughs> โอ๊ยแล้วเธอตีเขาทำไมก็ช้างชื่อฮอนนี่เฉยๆอ่ะ
เหมือนกัน ไม่ได้ ไม่ได้ ชื่อนี้ไม่ ไม่อับ
มันน่ารักออกเป็นตัวผู้หญิงไงฮอนนี่อ่ะน่ารักดีออก
อัปมงคล <chuckles> ไม่ได้ ชื่อมันอัปมงคล
ดูดิน้องชอบด้วยน้องบอกเอาเอาชื่อนี้แหละฮอนนี่เนี่ย
ไม่ได้ เนี่ยเธอมาดูดิกุ๊บกิ๊บเนี่ยยืนอยู่บนต้นไม้คนเดียวเนี่ยเหงาๆเนี่ย
ได้ทำไมจะไม่ได้
เนี่ยหลังบ้านเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ
เขาไปยืนคิดสั้นอยู่อะ
โอ้โหยืนได้แบบว่าน่ากลัวมาก
ยืนอะ ยืนแบบ don't care อะ
มาครับทำห้อง enchant กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต่อห้องออกไปตรงนี้นะเมียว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 
เออ โอ้ มันเคาะได้เหรอ
ห้องได้สิไปมาเร็วเหมียวเดินมาจ้ะลูกเดินมามาอยู่นี่ก่อนนะลูกนะเอออยู่นี่ไปก่อนนะ <laughs> ล่ามเชือกเสมือนหมาเลยค่ะทุกคน
แล้วตัวเนี่ย
<laughs> เอา เออตอนนี้ไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกน้องไม่หายไปไหนหรอก
ไปขุดบ้าน
ไปฮะ โอ้โหต้องรื้อต้องรื้อนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันจะทำเป็นกล่องด้วยเราจะรื้อไปตรงนี้จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ๊ยเธอตีเขาทำไมล่ะ
ไม่ใช่ มัน มันมีคนทำลาย
หรอเธอนั่นแหละไม่มีใครหรอกมีแต่เธอตีเขาฮึบเขาต้องปูพื้นก่อนปูพื้นออกมาก่อนมันติดต้นไม้อ่ะต้องตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งนะเนี่ยฮึบโอ้โหใบไม้ไม่ร่วงซะด้วยช่วยต่อพื้นออกมาหน่อยจ้าเดี๋ยวตัดให้นะต้นไม้น่ะอุ้ยเธอมี creeper เรืองแสงเธอเห็นปะ
ตบไป เอาแล้วไง
เออเขาอยากได้
ไม่ได้ Creeper ธรรมดา
เขาอยากได้ creeper เรืองแสงก็จ้ามันระเบิดแรงมากตัวนี้ว้าวเบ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 ไปละ
<unintelligible> อีกคนทำงานอีกคนยืนเล่น
<laughs> ไหนดูซิดูผลประกอบการซิต่อถึงไหนจ๊ะอุ้ยเขาเคลียร์พื้นที่ให้ด้วยเออโอเคประมาณนี้แหละเขาว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดีมาครับโต๊ะ enchant กันเลยดีกว่าค่ะค่ะแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่าได้แล้วโต๊ะ enchant แล้วก็ต่อไปจะทำชั้นหนังสือนะคะทุกคนหนังสือเราเยอะมากๆเลยเราไปฟาร์มมาจากแบบหลายหมู่บ้านใช่ปะเธอเป็นคอนโดมาใช่ไหมหนังสือแบบโคตรเยอะอะ
เก็บทุกอย่าง อะไรที่ อันไหนที่รูดได้ผมรูดหมดครับ ผมไม่สน
เออ
เป็นของใครผมรูดหมด
รูดมาเยอะมากอะเยอะจริงๆอะอ๋อผสมกันไม่ได้อีกไม้แต่ละไม้ทำออกมาแล้วมันจะต่างกันไหมชั้นหนังสืออันนี้อยากรู้นะเดี๋ยวพี่ลองทำก่อนเฮ้ยชั้นหนังสือสีชมพูอย่างนี้มันก็ต้องชมพูอยู่แล้วสิครับ <laughs> วางเลยครับว้าวนี่โต๊ะ enchant ของเราแล้วก็ชั้นหนังสือเรามาวางได้เลยค่ะอุ้ยมันหวานมากค่ะทุกคนว้าวหวานสุดๆไปเลยโอเคชั้นหนังสือครับครบแล้วดูดิหนังสือเรายังเหลืออีกตั้งเยอะอะทุกคนดีมากเลยอะที่แบบว่าพี่อิวชอบแบบชอบโดอะโดเก่งมากคนเนี้ย
เอ๊ย ใจคอไม่ดีแล้ว เป็นคำชมหรือไม่คำชมวะเนี่ย
<laughs> มันเป็นคำชมครับอันนี้เป็นคำชมเนาะทำไมคุณคิดว่ามันไม่ใช่คำชมล่ะ
อ๋อ
<laughs> อึ๊บอ่าอุ้ยน่ารักมากอุ้ยโคตรน่ารักอ่ะเธอดูด
ใช้ได้ไหม
ิ
ฮึบ
โอ้ enchant อะไรจ๊ะไหน enchant อะไรจ๊ะมันต้องใช้ lapis ด้วยใช่ทุกคนคะอันนี้คือกล่องเก็บของแบบหายากนะทุกคนจะมีพวกหนังสือ
โอ้โฮอี พี ตั้งสามสิบ
enchant นะคะเธอมันมี Sharpness ไอ วี แล้วก็มีหนังสือ Enchant Infinity แล้วก็ Protection สาม แล้วก็ Unbreaking สาม แล้วก็ Mending ก็เดี๋ยวเราจะลองไป enchant กันดีกว่าด้วยการเอา lapis ที่เรามีแค่สิบแปดก้อนนะคะ
เกลือ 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 เกลือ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 
เอ้ยเธอเธออย่าเธอเขาต้องได้ของดีของดีของดีเพียงมาเดี๋ยวเขาจะลองใส่ดาบเข้าไปก่อนนะทุกคนมันจะได้ enchant อะไรบ้างได้ Sharpness สอง Sharpness สองก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่นะเอาเลยละกันเอ้ยเธอเธอเธอดาบเขา
<chuckles> อะไรเหรอ
ไม่มัน enchant พอดีแล้วเธอดึงดาบเขาไปทำไมเอามาแล้วเขาเสียเลเวลไปแล้ว
<laughs> <laughs>
เอาดาบฉันมาเดี๋ยวนี้นะไอ้โจรขโมยดาบโคตรโจรวิ่งราวอ่ะเออเขาว่าไม่ใช่ดูทรงแหละน่ามันดาบติดไฟสองมันดาบเก่าเธอเนี่ยไม่ใช่ของเขาเอามาโอ้โคตรขี้ขโมยอ่ะ
<laughs> <laughs> ไอ้หยิบไวมาก <chuckles> หยิบไวมาก
เขาขอลองดูอ่า pickaxe iron เขาก่อนว่าได้อะไรโห unbreaking หนึ่งเอามาก็ได้ไหมตีให้มันเสียเลเวลเล่นเฮ้ยนี่ไงประสิทธิภาพสองได้อยู่ค่ะทุกคนอ่ะขวานด้วย Unbreaking ไม่เอา Unbreaking ไม่เอา Unbreaking อ่ะ enchant ได้แค่นิดเดียวเองอ่ะเวลไม่พออ่ะ
เรียบร้อย
นี่ไงนี่ไง
อ้าว
นี่ไง
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เดี๋ยวเขาจะนอนเขาจะนอนให้ตัวเขาติดพื้นแล้วแบบให้ไฟไหม้บ้านว้ายเธอเดี๋ยวเขาตายเลเวลเขาเธออย่า
มาดิ <chuckles>
ไอ้
น้ำ น้ำน้ำ
อย่า
น้ำ
ไอ้อ้วนนี่
น้ำ น้ำ
อ๋อนั่นน้ำน้ำน้ำแต่ไม่เอามาล่าสักทีนะแบบตีไม่ปานีซะด้วยถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปตามล่าเลเวลแล้วล่ะ
<laughs>
เราต้องการเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องการเสาวาร์ปด้วยนะทุกคนตอนนี้ใช้เสาวาร์ปไปหมดแล้วอยู่ในนรกสองอันนะ
อันนี้จนครับ ก่อนไปอะผมขอวางมังกรไว้ได้ไหม?
อ๋อคุณจะฟังมังกรเหรอได้สิ
ใช่
ได้เลยวางเลยวางเลย
ตรงไหนดีนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
เอาตรงนี้เลยเหรอโอเคช้างช้างจะไม่เหยียบแน่นะวิช้างจะไม่เหยียบใช่ไหม
โอ้ ช้างเหยียบช้างช้างโดนมังกรสวบแน่
มันต้องกดคลิกขวาที่ไข่ด้วยนะเธอไม่งั้นมันจะไม่นับปะ
เรียบร้อย โอเค
โอเค
ไป
ตอนนี้กำลังฟักไข่มังกรอยู่นะทุกคนก็ไม่รู้ใช้เวลานานขนาดไหนนะกว่าน้องจะเกิดนะทุกคนขอโทษด้วยนะจะได้ยินเสียงฝนตกนะโอ๊ยที่บ้านพี่ฝนตกนะทุกคน
เฮ้ย บนหัวคือไรอะ
อะไรเหรอ
ผมเห็นแร่บนเกาะลอยฟ้า
ใช่เหรออ๋อมันเป็นเกาะลอยฟ้าเธอจะขึ้นไปเหรอเพราะมันขึ้นลำบากจังไอ้รอด้วยสิโอ๊ย
เอ
เฮ้ยข้างหน้ามีบ้าน
อ้าวไม่ ไม่อยู่ โอ้โฮ ไม่ มันช้าเกินไปแล้วช้าเกินไป
อ้าว ช้าไปแล้วเหรอ I'm so sorry นะ
มีบ้าน บ้านไม้
ใช่ มีบ้านไม้อยู่ตรงนั้นน่ะบ้านใครอ่ะอุ้ยแก
วัว วัว
อุ้ยน้องวัวอุ้ยเจอ
วัว
tower นี้ด้วย tower นี้น่าจะต้องมีนั่นแน่เลยทุกคน waystone มีชัวร์
อือ
เดี๋ยวเราขออนุญาตดูบ้านหลังนี้ก่อนหุยมีกล่องนะจ๊ะโอ้
ฮึ
my goodness มีอาหารเต็มหมดเลยแอปเปิลแอปเปิลอู้ emerald ประมาณหกเม็ดอะเธอโคตรเยอะอะเดินหมดละ
อะไร อ้าว เออ เฮ้ย อยากได้อันนี้ เก็บ ๆ ๆ อยากได้อันนี้
อะไรอะ เขาโดหมดทุกอย่างจริงๆทุกคนต้องขอบคุณที่ที่บ้านเรามีของหลายอย่างก็เพราะเขานั่นนะ
ว่ามี มี มีพรอเจกต์หนึ่งที่อยากทำแต่ไม่บอกนะ
อะไรเหรอคะโอ้ยไม่บอกซะด้วยกัดเธอแน่เขาบอกเลยเอ้า
ไว้บอกกันนะ เฮ้ย ๆ ๆ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเราไปเสาตรงนี้ดีกว่าทุกคนถ้าจำไม่ผิดมันจะมี waystone นะเสาอันเนี้ยโอ้ยอย่าตี
บุด
อย่าตีมันเจ็บ
บุดว้าย ไปครับ ไปครับ
นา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 โอ้ย
โอ้โฮ
ไถลงมาทำไมหรองงอ่ะขออนุญาตขึ้นมาบนสุดละกันบนสุดของดีที่สุด
มีคนพันของ
ขอบคุณนะมีแต่ธนูอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราได้เสา waystone ก็ถือว่าดีมากทุกขอบคุณจ้ะมีคนโดไปอีกแล้วว่าเฮ้ยเธอข้างหน้าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ปะ
ไม่เห็นเห็นแต่เมฆ
ใช่ปะ เขาเห็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ข้างหน้าเดี๋ยวลงดีๆก่อนระวังตายนะจ๊ะเรือพร้อมออกแล้วจ้ะสุดหล่อพร้อมยัง
Go
ว้าวเป็นหมู่บ้านนะจ๊ะเอียดจอดตรงนี้ก่อนเลยหุ้ยใครอ่ะม่วงๆสวัสดีจ้าหุ้ยมันแลกแท่งนี้ได้อ่ะ
สีม่วงคืออะไร?
amethyst อะอะไรอ่ะอ๋อเธอมันเป็นที่เก็บเลเวลเธอลองคลิกขวาดิอ๋อไม่หายแต่มันฟุ้งๆมันต้องเก็บเลเวลยังไงอ่ะเธอกด shift คลิกขวาน่ะเนี่ยเลเวลเธออยู่ในนี้ละแล้วเวลาเราจะเอาเลเวลคนอื่นก็แค่คลิกขวา
แล้วทำไงต่อ? อ้าว อ้าว เอ้า
เขาได้เลเวลของเธอแล้ว
เอ้า
เลเวลทั้งหมดในตัวเธอด้วยใช่ไหม
โอ้เหลี่ยมเลยอ่ะโอ้เหลี่ยมมากเหลี่ยมมาก
อุ้ยตัวอะไรอ่ะปลาวาฬเหรอปลาวาฬ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเธออย่าไปยุ่งกับน้องเดี๋ยวน้องก็กัดเธอหรอกโหดูดีคนเรา
เฮ้ย ตัวเหลี่ยมมาก
คนใจร้ายไอ้เจ้าคนชั่วเลือดมันน่าจะเยอะอ๋อเลือดมันสอง <laughs> มันไม่กัด
จะได้เนี่ย มันไม่กัดมันไม่กัดเห็นไหม ว้ายเอ้า
และเสาวาอยู่ที่เธอ
Oh my god เอ้ยเธอเธอเก็บศพได้ไหมแล้วเธอก็วางศพว่าเธอพาเขาไปวับไปหาได้ไหม
อ๋อเออได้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 เชี่ยแล้วมันจะกัดเขาไหมอ่ะ
เออไกลมาก ลืมเกิน ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
เธอมันมันมันดุร้ายมากเลยตอนนี้มันมันพังทุกอย่างแล้วอ่ะพยายามอยู่พยายามอยู่ไหนวะเสาวับว้ายไปก่อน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 
อืม
โอเควางเสาไว้ตรงนี้ทุกคน มาแล้วจ้ามารับคนบื้อแล้วจ้าชอบมือบอลตีนู่นตีนี่ตีไปเรื่อยเลยจ้าขึ้นเลยยังจ้า
<chuckles> ใช่แล้วจ้า
โอเคจ้า มาแล้วจ้า ทุบเรือให้ด้วยนะ โอ้ยดูดิเดินไปเลยโดยที่ไม่ทุบเรือให้ด้วยคนเราอะ เร็วเดี๋ยวมันกัดอีกรอบหรอก
มีสองตัว มีสองตัวเลยอ่ะ
<laughs> มันมีสองตัวเลยเหรอทุบไปเลย แท่นเสาวาอยู่ไหนคะมันมีหรือเปล่าอ่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นหมู่บ้านที่มันไม่เต็มไอ้
ขายหรือเปล่า
มันเป็นหมู่บ้านที่มันไม่เต็มเลยว้าย skeleton เธอ
ไหนกำลังไปกำลัง ไป
Help me help me นี่แน่
นี่ไง
นี่แน่
นี่ไง
โอเคอุ้ยดาบเธอมันโกงเหมือนกันนะเนี่ย ดาบไฟอ่ะ โอ้ยแสดงว่าหมู่บ้านนี้มันไม่สมประกอบอะทุกคนมันไม่มีแท่นวาร์ปอ่ะ เก็บของเสร็จปูก่อน เอ้ยเธอ เธอเอาอะไรมาใส่ในกระเป๋าเขาเต็มไปหมดเลยหืม
บ้าไม่ทำเลย
มันเปลืองช่องเก็บของไหมเนี่ยโอ้โห
แม่เขาเพิ่งตายมาไม่ใช่ใช้ใส่ของเธอตัวเองตัวเองก็ใส่มั่วเองหรือเปล่า
โอ้โห ไม่ใช่อะไรใครใครใครมันขุดใครมันขุดไอ้มอสไอ้พรมพรมเช็ดเท้าสีเขียวๆใครมันขุดแล้วเนี่ยมันอยู่เต็มตัวเขาเลย
ตัวเองตัวเองทำอ่ะตัวเองทำเองอ่ะตัวเองทำเอง
ไม่ใช่ตัวเองทำเองจ้า ตัวเองเอามาใส่เนาะ
ตัวเองมั่วมากจ้า จ้า
เฮ้ยพายเรือ
จ้า อ๋อโทษที
เออเฮ้ยเธอ
แล้วต่อ
เขาเห็นแล้วมีหมู่บ้านข้างหน้า
อะไรอ่ะ เขาไม่เห็นนะหัวเธอมิดจอเลยเนี่ยมิดเต็มเลยเต็มหน้าเลย
<laughs> มีหมู่บ้านข้างหน้าใช่หรือเปล่า คือบอกเลยว่า
ไหนยังไม่เห็นเลย
เอ็น พี ซี เต็ม minimap ขวาเลยครับวู
โอ้ ลืมลืม้ คือลือคือลือเลย
ลืมๆใช่หมู่บ้านใหญ่มากเก็บเรือก่อน
เดี๋ยวให้รู้ไหมฮะ
มีอะไรให้รูทไหมมีแท่นวาร์ปไหมแค่นั้นก่อนแท่นขโมยเลเวลอีกแล้วขุดไปสิ
ไอจิ๋ว
เจ้าตัวเก็บแท่นเลเวลอ่ะขุดไปสิ
ไหนอะ
อุ้ย
Where are you
ได้ amethyst shard มาด้วยทุกคนว้าวได้มาเจ็ดอัน
อะไรอะไรอะไรฉาบๆนะ
amethyst shard และสีม่วงสำหรับการทำวาร์ปยังไงล่ะ
เฮ้ยเจอเจอสว่าง
เฮ้ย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 สวาบเอาสิครับรออะไรล่ะ
ขุดขุดขุด
เอ้ยได้แล้ว ตอนนี้เราก็พกกันคนละเสาละกัน
ซัมเบิงอยู่เด้อโอ้โหบ้านอะไรมันมีประตูสองชั้นวะเนี่ย
<laughs> ก็บ้านนี้ไง มีประตูสองชั้นทำไมโหล อุ้ยบ้านนี้เป็นห้องครัว อุ้ยน่ารัก เป็นเชฟด้วย ว้าว
เขียงเขียงเขียงกระทะกระทะเขาไปหมดเลยไหม
เฮ้ยเอากระทะ เอากระทะ เอาเอาไปให้หมด เอาไปให้หมด เขียงก็เอาด้วย เขาอยากได้พรมนี้ด้วยอ่ะ เก็บให้หน่อย เอออันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็น bucket เหรอ เป็น bucket ทุกคน เอาไว้เก็บใส่เป็นพวก เอ่อ ผักได้ เฮ้ย เดินมาจนน่องปูดหมดแล้วเนี่ย ยังหาไม่เจออะไรเลย
ปูดหรือยัง
ปูดแล้วเนี่ย น่องโตแบบน่องโตอ่ะ
น้องไก่น้องหมูน้องหมา
น่อง เอ้ย เธอ อะไรอ่ะ
อย่างอ่ะ
อยู่ๆมันก็โหลดต่อหน้าเลย เฮ้ย
เอ๊ะขวามือคืออะไรอย่างก็อุ้ย
นั่นแหละ นั่นแหละ มันเป็นแบบเอ้ย
วิ่งวิ่ง คิปเปอร์ล้าง
เอ้ย เอ้ย มีสองตัวซะด้วย
ปังปังตีตี
เฮ้ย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 
ตี
ระเบิดระเบิดแน่
ตี
ระเบิดแน่ระเบิดแน่
อันนี้
อันนี้คืออันนี้ก็คือเธอตั้งใจให้มันระเบิดโดนเขาไปเนี่ย
ตีตีตี
ฮะ เธอตั้งใจปะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่นี่คืออะไร
ไม่รู้ดิ
มีกล่อง
เหมือนปราสาทร้างเลย วิแต่ของเขาก็โอเคนะ
มีปลาเก็บปลา เก็บเบ็ด
<laughs> เก็บให้หมดอะ เก็บหมดแล้ว
นี่ตรงนี้มี
มีข้าว มีด้วยเหรอ มีกล่องไหม ไม่มี
มีกล่องมีแก๊งอ่ะเปล่าใช่ไหม
ไม่มีกล่องไม่มีกล่อง ใช่ มีกล่องไหม ไม่มีกล่อง เราไปดูตรงนู้นดีกว่า
เอออะไรเหมือนไม้กางเขนเลยอ่ะ
โอ
ไกล้
นั่นสิ มันเป็นแบบว่าหมู่บ้านนั่นหรือเปล่า เฮ้ย เธอดูดิ มีนกด้วย
ๆบุ๊ บุ๊บุ๊บุ๊
มีนกบินไปบินมา
บุ๊บุ๊บุ๊
เฮ้ย นกนางนวลปะเนี่ย สวัสดีจ้า เฮ้ย นกมันบินมาทักทายเขา ไม่ไม่ไม
เอ้ย เอ้ย่อุ้ยเจอเสาวาบอีกหนึ่งเสา
เจอ เอ้ย โอ้ ใช่ เสาวาร์ปจริงๆด้วย
คุณเอง้
โอ อ่ะอ่ะเก็บไปเลย เก็บไปเลย
เรียบร้อย
เฮ้ย แล้วในกล่องมีอะไรไหมทุกคนอู้
เฮ้ยแต่เอ้ยอยากเอาวิลเลจเจอร์กลับบ้านมาก
ปลาเพียบเลย ปลาเพียบเลย
เก็บเป้าเก็บเป้าอย่าเก็บเองนะ
อืม ไม่กินหรอก
เก็บเองไม่คิด
รู้อยู่ว่าจะเก็บไว้ให้มังกร
เฮ้ยข้าวต้มมัด
ฮะ
เนี่ย
ข้าวต้มมัดไหน ไหนเธออยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนจ๊ะครับ <chuckles> สาหร่ายอัดครับ
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด
เธอ
ลุยแล้วลุยแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
เฮ้ย เธออย่าเพิ่งรู้หมด เขาต้องเป็นคนเห็นด้วยนะ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ
เธอเก็บเลย
โอเค ส่วนมากก็จะเป็นพวกอาหารแล้วก็แอปเปิลนะทุกคนเยอะมากๆเลย แอปเปิลนี่คือแบบเยอะมาก
โอ้โหโอ้เวียนหัวโอ้โอ้ย
อุ้ยทำไมมันสูงจังอะ มัน โอ้โห ขึ้นมามีอะไรไหม เป็นแค่ที่ชมวิวเหรอ <laughs> อะโด
เฮ้ย บล็อกอะไรเหลืองๆอ่ะอยากได้บล็อกเหลืองอ่ะบล็อกอะไรอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหลืองๆข้างบนนี่เหรอ
อยากเอากลับบ้านอ่ะไฟกบสีดิน
ขุดดิ รออะไรอะ อ๋อ มันเป็นไฟจริงด้วย อุ้ยปลาปลามันกระโดดขึ้นมาทำไมอะเจ้าปลาแกจะฆ่าตัวตายเหรอแกขึ้นมาจากบนน้ำทำไม เออลงไป อ้าว ทำอะไรอะตกปลาเหรอ
ป่ะ
<laughs>
ผมเจอปลาอยู่กับที่ด้วย
จริงด้วย ปลาอะไรปลาหยุด
ปลาหยุด
ฮะ
ปลาหยุดปลาหยุด
ปลาหยุดหรือเปล่ามันหยุดมันหยุดปลามันหยุด
ปลาหยุดปลาหยุดใช่
เออปลามันหยุดเออ
ก็ปลาหยุด ใช่ปลาหยุดใช่
ไปกันต่อตอนนี้เราได้เสาวามาสามแล้วป่ะเฮ้ยรอเขาด้วย
อ้าว
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
เมื่อกี้บอกไปกันต่อ
รู้รู้ว่าไปกันต่อแต่ยังไม่ได้ขึ้น
เอ้ยอะไร
<laughs>
นั่น นั่นนั่น นั่น
เราแอบดูกระเป๋าของอีกคนนึงได้อะทุกคน
นั่น
<laughs> อุ้ยดูดิเขามีแอปเปิลทอง enchant อะ
เฮ้ยข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
มีอะไร ไม่เห็นหัวเธอบังหู อะไรอะโดมอะไรเนี่ย โอ้ my god น่ากลัวปะเนี่ย
โดม วันพีซปะ
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะโดมวันพีซอะไม่โดมวันพีซคืออะไร
ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยโทษทำไมมันดูน่ากลัวมันมันเป็นน้ำเหรอข้างในเป็นน้ำปะเนี่ย
แบบ
อุ้ยข้างล่างมันเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นบ้านด้วยอะเธออุ้ยเสียงอะไรอะ
ปะ ซ้ายมือก็มี
เขาได้ยินเสียงมีคลื่นเสียงอะไรก็ไม่รู้ กดลงไปดูหน่อยได้ไหมมีอะไรหรือเปล่า
กวนโก
เอ๊ะ คืออะไรอะ อุ้ย
ว้ายอะไรอ่ะ
อะไรอะเสียงอะไรอะ จะไปจริงเหรอ เสียงมันร้องเรียกเรานะเนี่ยอันเนี้ย มันบอกลงมาสิจ้าลงมาสิมันบอกเงี้ย แต่ข้างล่างเป็นน้ำนะ
อืม
น่าจะลงไปได้อยู่ปะ
มันมืดตื้อๆเลยอะ
เออแต่มันมืดแต่ไม่เป็นไรเขามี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 ไฟไปไหม ไปเถอะไหนๆก็มาเฮ้ยเธองั้นงั้นเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเขาไม่อยากตายแล้วแบบเสียเลเวลเธอเอาไอแท่นเลเวลวางได้ไหมเดี๋ยวเราเก็บเลเวลไว้ ใช่ ปึ๊บ เอา
<laughs>
<laughs> เธออย่าถือสิเอาอีกอันนึงได้ไหม
อ่ะ
นี่แน่ ใส่ให้หมดทุกคนโอเคตอนนี้เราศูนย์เลเวลปะ ลงไปบวกได้ทีเนี้ย อุ้ย ว้าวนี่ไง คนแบบไม่รู้อะไรก็โดดลงมาเลยละกันนะอุ้ยมันน่ากลัวนะเนี่ยเธอ อุ้ยมันอยู่ขอบขอบเธอมันอยู่ข้างๆอุ้ยโอเคไปไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน โอ๊ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วอ๋อเจ็บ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 นี่ด้านข้าง
อะไรอะ เฮ้ย
อุ้ย
วางสมบัติพ่อก่อนวางสมบัติพ่อก่อน
อุ้ย อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค อุ้ยมีตัวโอ้โหตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆด้วย <laughs> เราควรมาจริงเหรอตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เราควรมาจริงเหรอเขาโดนดูดเขาโดนไอ้แท่นนะเนี่ยดูดลงมาข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโดนดูดลงมาข้างล่างแป๊บนึงหาทางออกก่อน
ว้า ตายฉันตาย
หาทางออกก่อนเอออย่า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 ฉันอยู่ตรงนี้ปลอดภัยดีอย่านะอย่านะ
เลือดบดเลือดบด
เธอมันมันอยู่ข้างล่างตัวนึงอ่ะมันอยู่ตรงศพเขาอ่ะอ๋อเธอฆ่าแล้วเหรอ เคเคเค
ปะ
กินแอปเปิลทองก่อนดีกว่า
เออมาหน้าต่อไหม
ตรงไหนจ๊ะ ข้างหน้าเหรอ อุ้ย มีข้างหลังอีกตัว อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่อ่ะ ตัวอ้วนอ่ะ อุ้ย ไม่ใช่ มัน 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 มันโดน มันเป็นลูกน้องนี่หว่า
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเค กำลังไป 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 ว้าว
มืดจัดเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปักทอดให้เดี๋ยวปักทอดให้
มีทอดเยอะไหม
มีแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่แบ่งได้อยู่อะ เอาไปคนละครึ่งก็ได้
ว้าย
เอาคนละครึ่ง เอ้า silverfish เฉย เราจะได้เลเวลกลับไปหรือเราจะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เธอในน้ำมันตัว ไอตัวนั้นเต็มไปหมดเลย ถ้าลงไปในน้ำอ่ะน่าจะตายแล้วเนี่ย
มีเนี่ย เอ๊ะมานี่
ว้าย อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ เหมือนแบบเป็นหลุม หลุมดูดเลย อุ้ย ข้างบนมีแร่ มีกล่อง ขึ้นไป ขึ้นไป มีเพชร มีเพชร อุ้ย เธอมันเล็งเธอ เธอมันเล็งเธอ เธอระวังโดนดูด หลบ หลบ หลบนะ หลบนะ หลบก่อนนะหลบก่อนนะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย แต่น้ำ น้ำพุ่งลงมาเลย มันเหมือนมันดูดแล้วแบบไอ้บล็อกมันพังอ่ะ โอเค มันไปละ เราขุดเพชรแล้วใช่ปะ
คนละคนละคนละ
เยี่ยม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  ขุดต่อ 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 ไม่รอแล้วนะ
กวัดแกว่งดาบสี่
เอาดี ไหนขอดูของหน่อย เก็บไปหมดแล้วยัง
มีข้างบนด้วยมีข้างบนด้วยเดี๋ยวคุณดูก่อน
โห ของมันเยอะเกินว่ะทุกคน ตอนนี้คือของเต็มไปหมด พี่กะจะรูทแบบรูททั้งหมดอ่ะ
แล้วดาบพีช
เฮ้ยโธ่เขาไม่มี โอ๊ย อ๊ะ
เป็นไรอ่ะ
อย่า อย่า ไอตัวนั้นมันจะดูดเขา
มันดูด
มันจะดูดเขา อ้า เขาตาย
เรียบร้อ ยจะวิ่งมาจะดูดฉันเหรอไม่ทันหรอกฉันไวกว่า
มันมีตัวอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ เฮ้ย มันจะ เฮ้ยชิบหายแล้วแม่งปลาใส่เขา
ฉันจะรีบ
วาย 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 จุก่อน จุก่อน อย่านะ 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 โอเค พอหาที่หลบก่อน เออ มันปลาวาร์ปได้ด้วยอ่ะ ระวังนะ มันอยู่ข้างล่าง อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ไปหนี
เดี๋ยวตีมันก่อน
หนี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 
ต้องตีมันให้ตายก่อนตัวนี้ โอเค มันยังมีของอีกฝั่งหนึ่งนะอ้วน
ไปไปเดี๋ยวเขาไม่ไหวเขาไม่ไหวต้องใช้ของจาก Nether ต้องมาสู้เขาว่านะ
อืม โอเค มันเสี่ยงจังเลยอะทางที่เธอพามาเนี่ย <laughs> โอ้ เธอค่อยๆไปตามเถาวัลย์เหรอ เออ มันน่ากลัวอยู่นะเธอ ว้าย
เฮ้ยโอ
นั่น้ไง
ไม่นะ
ไม่นะ
เฮ้ย
โอ๊
ไหวรอบนะ
ย ไม่ไหว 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 ฮ่า เอาเลเวลคืน <laughs> โอ้โห
กดก่อน
ได้เลเวลมานิดเดียวสรุป <laughs> งั้นเราก็ต้องทิ้งเสาวาร์ปอันนี้ไว้นะทุกคน
ไม่ไหว ช้างหาย มีแต่เชือกทิ้งไว้ แต่ช้างหาย
ทำไมช้างหาย <laughs> ลูกเธอก็ยังไม่โตเลย ยังไม่ฟักออกจากไข่เลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าไหนจะฟักนะอันนี้ นี่ใส่เสื้อมาเลยจ้า <laughs> part หน้าเราจะไม่ตายแล้วทุกคน เรามีของโหดละ protection หนึ่งโอเค ขอบคุณนะคะสำหรับ lapis ที่มีทั้งหมดในบ้าน ตอนนี้ก็มาอยู่บนชุดพี่ขวัญแล้ว ซึ่งเธอไม่มี <laughs> ซึ่งเขาใช้หมดไปแล้ว
<chuckles> ไม่เป็นไรใช้ของเพชร
<laughs> เฮ้ย ไม่ได้ ห้ามใช้เพชร ห้ามใช้เพชร ไม่เอาเธอห้าม craft นะ เธอ craft เขาตีมือแตกจริงอ่ะ กว่าจะหาเพชรได้อ่ะ
เออ มีตั้ง สี่สิบเจ็ด เม็ด ทำอะไรดีนะ
ห้าม ห้าม craft ชุด เดี๋ยวนี้เขาอุตส่าห์ให้เธอใช้ pickaxe เพชรไปแล้วนะ งั้นเขาไถ่โทษโดยการให้เลเวลเธอโอเคไหม
เอามา เอามาเลย เอามาเลย เอามาสูตรเอามาสูตร
อ่า เลเวลไป ปรึ้ง เลเวลทั้งหมดของเขา รู้ไปเลยนะ แต่มัน enchant ไม่ได้
ไม่พอ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเราได้ไปตะลุยหลายที่มาก ด้วยการไปหา waystone นั่นเองนะ ก็ถือว่าได้มาแล้ว ได้มาสามอันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า